ในช่วงการสอบ 4 ตุลาถึง 8 ตุลานะคะ นักเรียน จะมาช่วงมาวันไหนก็ได้ในช่วง 4 ตุลาถึง 8 ตุลานะคะ ข้อสอบก็จะ ทำข้อสอบวิชาละ 10 ข้อนะคะ จะไม่เยอะ นะวันนี้ก็มาแล้ว เดี๋ยวในตอนเช้านะคะ เรามาสอบวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาแรก วิชาภาษาไทย มีคำว่าตาใช่ไหมคะ แล้วก็มีช่องว่างให้เราเลือกใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกา คุณครูวงเล็บว่ามา มออามาดออูดูปอไอไป ให้นักเรียนเลือกคำใดคำหนึ่งมาเติมลงไปตรงกลางนะคะ
มอมา
แล้วแต่ค่ะ เราจะเลือกอะไร เติมแล้วจะได้ใจความ
คุณครูคะ อันนี้เราจะเขียน
หนูไม่ต้องเขียนคำว่าตาอีกครั้งค่ะ หนูไม่ต้องเขียนคำว่าตา หนูเลือกเฉพาะคำที่ครูลงเลือกวงในวงเล็บเนี่ยนะคะ น้องนิวลบใหม่ค่ะ เช่นครูขอยกตัวอย่างข้อหนึ่งเพราะบางคนยังไม่เข้าใจ ข้อหนึ่งคุณครู
หนึ่ง
พิมพ์ไว้ใช่ไหมคะว่าตาใช่ไหม
สอง
ตา แล้วก็คุณครูก็ เว้น ช่องว่างไว้จุดๆอีกาใช่ไหมคะ ถ้าเราอ่านหนังสือออกเราจะสามารถเลือกคำที่อยู่ในตรงนี้ มีมา บออามาดออูดู ปอไอไป ถ้าเราเอาคำว่ามามาลงตามาอีกา มันก็ไม่ได้ใจความใช่ไหมคะเร็ว ตาดูอีกา ได้ใจความไหมคะ ได้ แต่เราต้อง เลือกคำตอบเองนะ วัดความรู้ว่าใครมีความรู้เท่าไหร่ ถ้าเขียนเลือกคำตอบถูกก็แปลว่ามีความรู้นะคะ เหลือ3คนที่ยังสอบไม่เสร็จ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเรามาดูโจทย์นะ เดี๋ยวครู ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนคำตอบที่ถูกที่สุดลงไปใน ช่องว่างเพียงคำเดียวนะคะ คำตอบมันจะอยู่ข้างหลังแต่ละข้อ มีคำที่1คำที่2คำที่3นะคะ เอาตัวเลือกตัวเดียวที่เติมลงไปแล้ว เติมลงไปแล้วอ่านแล้วรู้เรื่อง คือเป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ เช่นข้อหนึ่ง ตาจุดๆอีกา มีตัวเลือกอยู่คือมา แล้วชี้ไปด้วยลูก มา มอมา ดู ไป มาดูไป เราหยิบนะคุณครูข้อหนึ่งครูจะทำเป็นตัวอย่าง
นี่คือ
เอามามาใส่ตามาอีกา ถูกไหมคะ ยังไม่ถูกใช่ไหมคะ ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะยาย่า คำที่สองคุณครูจะหยิบคำว่าดูมาใส่
ก็
ปั๊บ
จะมี
ก็จะเป็นว่าตาดูอีกา เดี๋ยวให้คิดเองไม่บอก ต่อไปข้อ3คุณครูหยิบคำว่าไปมาลองใส่ ตาไปอีกา หนูคิดว่าควรจะเอาคำไหนมาลงมันถึงจะถูกคะ โชคได้ไหมคะข้อหนึ่ง ได้ไหมคะ หนูจะเอามาหรือคำว่าดูหรือคำว่าไปมาลงคะ สอบภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสอบวิชาที่2ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็ดูข้อสอบนะคะครูแจกข้อสอบไปให้แล้ว สอบคณิตศาสตร์ข้ออีก2ข้อนะคะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วข้อ14ค่ะ ข้อ14อ่านโจทย์นะคะ
4
จงหาผลลบของ9ลบ3จงหาผลลบของ9ลบ3อ่ะคิดค่ะ9ลบ3ประมาณนี้ อันนี้นะ9ลบ3ข้อ14ค่ะ9ลบออก3เหลือเท่าไหร่นะ1 2 3หักออก3เหลือเท่าไหร่คะ เหลือกี่นิ้วน้องอ้อม
6เหรอ6
6หาตัวเลือกที่เป็นเลข6ค่ะกอไก่6ขอไข่5ขอ น้องเพชรอยากมาเรียนที่ห้องเรียนเหรอ
ใช่
ทำไมล่ะเพราะอะไร
ก็คิดถึงโรงเรียนไง
คิดถึงใครบ้าง
คิดถึงคุณครู
คิดถึงคุณครู
คุณครูก็คิดถึงเด็กๆเด็กๆก็คิดถึงคุณครู
คุณครูก็คิดถึงเด็กๆ แล้วเทอมหน้าถ้าปกติเราค่อยมาเรียนเทอมหน้าเนาะมาเรียนห้องเรียน
เพื่อน เพื่อนๆก็มาเล่นด้วยกัน
เพื่อนๆก็มาเล่นด้วยกันสนุกสนานเนาะเหมือนเดิม
ใช่
คุณครูก็อยากให้ โควิดมันหายไปเหมือนกันจะได้มาสอนนักเรียนที่ห้องเรียนป.1 มาเรียน
แล้วปิดเทอมก็มา ปิดเทอมก็พักผ่อนอยู่ที่บ้าน
ใช่ปิดเทอมก็พักผ่อนอยู่ที่บ้าน
เปิดเทอมก็มาเรียนอยู่โรงเรียน
เปิดเทอมก็จะเป็นภาคเรียนที่2เนาะ ก็มาเรียนที่นี่ ค่ะหลังจากที่นักเรียนป.1 กลุ่มนี้สอบเสร็จนะคะก็ช่วยกันกวาดห้องทำความสะอาดห้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นักเรียนรักห้องเรียนตัวเองรักเพื่อนๆรักคุณครูรักโรงเรียนอยากมาเรียนที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง เอาไว้ภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2564 คุณครูก็หวังว่าโรคโควิดคงจะหมดไปนะคะเราก็จะได้มาเรียนร่วมกันที่ห้องเรียนป.1 ในภาคเรียนหน้านะคะอีกเทอมหนึ่งกันนะคะ